iPhone 12 Pro กับ iPhone 12 Pro Max ต่างกันยังไง นอกจากเรื่องราคาที่ตัวเจ้า Max เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมา หากใครคิดที่จะซื้อ สอง รุ่นนี้ แล้วยังไม่รู้จะเลือกอันไหนดีเนี่ย คลิปนี้แหละครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังรุ่นไหนเหมาะกับคุณไปดูเลย จ่ายแพงกว่าอะไรดีบ้างล่ะ ดูเลย เอาที่เหมือนกันก่อนเลยนะ ที่เราต้องใช้งานทั่วๆไป ก็ปลดล็อก Face ไอ ดี เหมือนกัน ชิปประมวลผลใหม่ล่าสุด อย่าง เอ สิบสี่ Bionic รองรับการใช้งาน ห้าจี กันน้ำกันฝุ่นแบบ ไอ พี หกแปด รองรับการใช้งาน สอง ซิม นาโนซิม กับ eSIM ที่แตกต่างที่น่าสนใจคัดมาให้ชม ในเรื่องของขนาดตัวเครื่องนะครับ ตัว iPhone สิบสอง มีขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้ว สูง หนึ่งร้อยสี่สิบหก มิลลิเมตร กว้าง เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า มิลลิเมตร และหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กรัม ส่วน iPhone สิบสอง Pro Max ขนาดใหญ่มาก หน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้ว สูง หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด มิลลิเมตร กว้าง เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่ง มิลลิเมตร และน้ำหนัก สองร้อยยี่สิบแปด กรัม ตัวนี้อาจจะพกพาไม่สะดวกเท่าไหร่ แต่ถ้าใครชอบแบบ Full Option เหมาะนะครับ ในส่วนของกล้องผมว่าไม่น่าจะต่างกันมากนะ มี LiDAR Scanner เหมือนกัน ระบบกันสั่นก็มีทั้งคู่ แต่ตัว iPhone สิบสอง Pro Max เนี้ยจะใช้ระบบ โอ ไอ เอส ที่ใช้การปรับตำแหน่งเซ็นเซอร์ จะกันสั่นได้ดีมากขึ้นไปอีก ถ่ายคลิปนี่สนุกเลยไม่ต้องกลัวภาพสั่น แบตไม่เท่ากันนะ iPhone สิบสอง Pro มีขนาดแบตอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสิบห้า มิลลิแอมป์เฮาส่วน iPhone สิบสอง Pro Max แบตเตอรี่จะอยู่ที่ สามพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด มิลลิแอมป์เฮาก็จะสูงกว่า และราคาก็ต่างกันนะ iPhone สิบสอง Pro ราคาเริ่มต้น สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ส่วน iPhone สิบสอง Pro Max ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ก็จะเห็นว่าแตกต่างกันอยู่ที่ สามพัน บาท เพื่อนๆก็ลองคิดเอานะครับว่าไอออปชันที่มันเพิ่มขึ้นมาของตัว Pro Max เนี่ยคุ้มไหม หากใครสนใจรุ่นไหนก็ไปจองกันได้เลย เอาที่เหมาะกับเรา เงินของเราเราเป็นคนตัดสินใจเองนะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ Memologic ด้วยนะครับ ถ้าใครเล่น TikTok ก็อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว